Indeem Max Hybrid ครับผม คือเป็นการผสมผสานควบรวมเลยนะว่าไม่ว่าจะเป็นแผนการตลาดไหนก็ตามมันจะกลายมาเป็นอินดีมครับคราวนี้มาดูกันครับเรามาเริ่มต้นกันแบบนี้ ตอนนี้อินดีมไม่ใช่บริษัทที่เพิ่งเปิดขึ้นมาใหม่นะฮะไม่ใช่บริษัทที่คุณจะต้องไปลองผิดลองถูกว่ามันจะเป็นอย่างนั้นไหมมันจะอย่างนี้ไหมมันจะอย่างโน้นไหมมันจะมีความเป็นไปได้เกิดขึ้นจริงเหรอมันจ่ายคอมมิชชั่นได้ถูกต้องหรือเปล่าสินค้าพัฒนาได้ไหมตอนนี้กราบเรียนเลยครับว่าตอนนี้อินดีมกำลังจะก้าวเข้าสู่ปีที่5แบบเต็มเท้าแล้ว เพราะอินดีมเปิดตัวขึ้นมาตั้งแต่เดือนกรกฎาคมปี 2561 เพราะฉะนั้นจนมาถึงปีนี้ครับในเดือนกรกฎาคมปี 2566 แสดงว่าอินดีมจะครบ5 ปีแล้วนะฮะ คราวนี้มาดูกันครับหน้าต่อไปฮะผมว่าหลายๆคนอยากจะเห็นหน้านี้กันพอสมควรนะครับก็ ถูกต้องครับ ถูกต้องภายใต้กฎหมายนะฮะมีการขออนุญาตสคบตั้งแต่วันแรกที่อินดีมเปิดขึ้นมา ใบซ้ายมือนะครับใบนี้นะฮะที่เมาส์ชี้อยู่นี่คือแผ่นแรกตั้งแต่ปี 2561 ตั้งแต่วันแรกที่อินดีมเปิดกิจการขึ้นมา และพี่ๆน้องๆครับตอนนี้ผมรู้ครับว่าแต่ละคนกำลังโฟกัสไปที่ แผ่นด้านขวามือครับ ถูกต้องฮะนี่คือใบอนุญาตของสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคแผ่นใหม่ของเราครับ มองไม่ชัดใช่ไหมมองไม่ชัดไม่เป็นไร ผมเปิดให้ดูชัดๆแล้วกันนะครับ น่าจะชัดพอนะฮะ ทำไมจะต้องเอาแผ่นนี้มาประกอบการอธิบาย เพราะเพื่อให้เข้าใจว่าตอนนี้เรามีการเปลี่ยนชื่อบริษัทเป็น Indeem International จำกัดใบอนุญาตสคบก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนขึ้นมาให้ถูกต้องชัดเจนถูกต้องเช่นกันและใบนี้ฮะได้รับอนุญาตมาเมื่อวันที่ 9 มกราคม 2566 นี่เองนะครับผม ก็แสดงว่าเพิ่งได้มาใหม่ซิงๆสุดๆถามว่าถูกกฎหมายไหมอินดีม ฮะ ชัดเจนไหมฮะ ชัดพอไหมครับ นี่คือทีมผู้บริหารของเรานะครับทั้ง3ท่านทีมผู้บริหารของ Indeem International จำกัดนะครับก็จะนำทีมโดยพี่ก้องนะฮะอัครรัตน์นิติพลที่มาเป็นประธานกรรมการของเรานะครับท่านกลางนี้นะฮะพี่ก้องอัครรัตน์นิติพลนะก็เป็นเจ้าของรายการอายุน้อยร้อยล้านนะครับแล้วก็เป็นเจ้าของรายการโทรทัศน์อีกหลายรายการเลยเป็นเจ้าของบริษัท Mushroom Television นะครับแล้วในอนาคตเนี่ยท่านก็อาจจะเป็นผู้ทรงเกียรติที่หลายๆคนรู้จักในอนาคตด้วยเช่นกันนะฮะตอนนี้นะครับท่านดำรงตำแหน่งนะเป็นประธานบริษัทของ Indeem อีกหนึ่งที่ด้วยเหมือนกันนะครับก็ได้หลายๆคนที่ทำอินดีมมาแล้วก็จะได้เห็นนะว่าเราได้พบเจอกันเราได้ถ่ายรูปเราได้พูดคุยพี่ก้องได้มาแบ่งปันให้เรามากมายขนาดไหนในฐานะประธานนะครับ ด้านซ้ายมือครับนี่คือทางพี่โจครับ คุณสมภพปั้นศรีครับเป็น CEO ของบริษัท Indeem International จำกัดครับ ก็เป็นผู้ที่ดูแลทั้งหมดเลย เรื่องระบบสินค้า เรื่องระบบของแผนการตลาด เรื่องระบบ partner ครับทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็น connection ต่างๆ นานา ทางพี่โจจะเป็นคนที่หามาช่วยเหลือให้อินดีมทำงานง่ายขึ้น ให้สมาชิกมีรายได้ราบรื่นยิ่งขึ้น มือครับพี่ตรงฮะ คุณตรงนะครับหม่อมหลวงพอยศกัลยาณวงศ์นะฮะ ก็เข้ามาดูแลในเรื่องของ ระบบการเงิน ระบบบัญชี ที่พี่ๆน้องๆจะได้รับเงินโอนเข้าบัญชีธนาคารนั่นแหละนะฮะ เพราะแผนการตลาดต่อจากนี้ไปจะเกี่ยวข้องกับการเงินหมดเลยนะ เพราะฉะนั้นครับทุกๆท่านต้องเอาใจคนนี้มากๆเลยนะฮะ คนนี้เป็นคนที่โอนสตังค์เข้าบัญชีให้ทุกท่านนะฮะ <laughs> คอยดูแลเรื่องระบบบัญชี ระบบภาษี และ เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงหลักที่จะนำพาให้ธุรกิจอินดีมเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์ในอนาคตด้วย ก็คือทางคุณตรงนะครับหม่อมหลวงพอยศกัลยาณวงศ์ ผู้ถือหุ้นนะครับของบริษัทอินดีมที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์เป็นบริษัทยักษ์ใหญ่เลยบริษัทในตลาดหลักทรัพย์เพียงบริษัทเดียว แต่เป็นถึง 2 บริษัทครับ ทั้ง NRF และสบายเทค คอยช่วยอินดีมทำสิ่งนั้นทำสิ่งนี้จัดโปรโมชั่นโน่นนั่นนี่มากมายนะ เพื่อที่จะให้พวกเราเนี่ยประสบความสำเร็จได้ง่ายขึ้น รวมถึงเทคโนโลยีต่างๆฮะที่ทางทีมผู้ถือหุ้นเนี่ยนะครับเขาจะเอามามอบให้กับอินดีมของเรา อ่ะต่อมาครับในเรื่องของผลิตภัณฑ์ล่ะ ในเรื่องของผลิตภัณฑ์ของบริษัทอินดีมครับสบายใจหายห่วงฮะเพราะว่าเรามี super partner ครับที่เป็นโรงงานผลิตสินค้าระดับประเทศนะครับ บริษัทโนวาออร์แกนิกนะฮะจะเข้ามาเป็นผู้ผลิตเป็นโรงงานผลิตสินค้าให้กับอินดีมในราคาต้นทุนสุดๆ ต้นทุนสุดๆเลย ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้วนะครับ การที่มีโรงงานผลิตของตัวเองเนี่ยบริษัทจะต้องแบกรับค่าใช้จ่าย แล้วก็ต้องมีการพัฒนาสูตร มีทีมวิจัยมี R&D เยอะแยะมากมายครับทำให้ต้นทุนสินค้าที่เป็นโรงงานของตัวเองเนี่ยสูงขึ้น เพราะฉะนั้นณยุคปัจจุบันนี้ครับ หากว่าเรามี super partner ที่สามารถผลิตสินค้าให้เราในราคาโรงงาน จริงๆ แล้วมีความเป็นมืออาชีพ มีห้องแลบ มีทีมนักวิทยาศาสตร์ มีทีมนักพัฒนาเป็นของเขา ให้มืออาชีพเป็นผู้ดูแลผลิตภัณฑ์ของอินดีม ไม่ว่าจะเป็นบริษัท Nova Organic นะครับ ไม่ว่าจะเป็นบริษัท Revomate นะครับ ทั้ง 2 บริษัทนี้ครับ ครอบคลุมนะฮะ ครอบคลุมสินค้าทั้งหมดเกี่ยวกับตั้งแต่ใช้ในครัวเรือน ใช้กับร่างกาย ใช้เพื่อสุขภาพ ใช้เพื่อเสริมความงาม ทั้งหมด และที่สำคัญครับ เป็นผลิตภัณฑ์ super partner ที่อยู่ในราคาท้องตลาด